ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man Tv Channel พบกับผมเช่นเคยครับช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับ วันนี้ก็มีนะครับ โน้ตบุ๊กนะครับมือสองสภาพ เอี่ยมเอี่ยมนะครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะออกจากห่อซีลเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำไปนะครับพวกเมาส์พวกตัวแปลงอะแดปเตอร์ไฟนะครับ ตัวแผ่นรองก็ยังอยู่ นะครับ ในซองอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นของ เอช พี นะครับผม ฮะดูกระเป๋านะครับยังเอี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อ เอช พี นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้มาดู ระบบนะครับ ตัวนี้แรมสี่นะครับ แรมสี่กิกนะครับ เป็น cpu AMD นะครับ พี สามสี่ศูนย์ Dual Core นะครับ ทู Core สอง Core นะครับ นะครับผมมาพร้อมกับ การ์ดจอนะครับเดี๋ยวเช็คดูนะครับ นะครับ เอช ดี สี่สองห้าศูนย์ นะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับตัวเครื่องไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกนะครับสายชาร์จนะครับ ยังใหม่เยี่ยมอ่องนะครับผม ยังไม่โดนฝุ่นโดนอะไรนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อ่านะครับผมหน้าจอใหญ่นะครับฝาหลัง อ่าเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็สกรีนตานะครับ เอช พี ProBook นะครับ นะครับผม นี่นะครับ การใช้งานทั่วไปปกตินะครับแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับผม ตัวนี้เป็น Windows เจ็ด นะครับผมยังไม่ได้ลง Windows ใหม่นะครับผม ถ้าจะเอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวจะลง Windows ใหม่นะครับกับ เซตระบบนะครับเกี่ยวกับดนตรีไว้ให้นะครับผม นะฮะใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับอุปกรณ์นะครับ ยังไม่ได้แกะออกจากหีบห่ออะไรเลยนะครับผม นะ การใช้งานทั่วไปตอนนี้ก็ปกติอยู่นะครับผม ไม่มีอะไรเสียหายนะครับจอก็สว่าง สวยอยู่ นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีรอยคราบฝุ่นคราบอะไรบ้างนะครับผม อ่า ธรรมดาครับของพวกนี้ นะครับ ท่านใดหาใช้งานนะครับหรือเอาไว้เล่นดนตรีนะครับทักมาสอบถามได้นะครับผมในข้อมูลด้านล่างนะครับราคา นะครับเบาๆเหมือนเดิมนะครับท่านใดสนใจก็นะครับทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผมสวัสดีครับ